สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังจัดห้องอยู่ค่ะ และกำลังจะหาที่วางชั้นหนังสืออยู่ค่ะ คุณครูก็เลยอยากจะทราบว่าชั้นวางหนังสือของคุณครูนั้นมีความกว้าง ความยาว และความสูงเท่ากับเท่าใด ในคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการวัดและบอกความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร และบอกความยาวของสิ่งต่างๆ เป็นกิโลเมตร และเมตร เรามาดูชั้นวางหนังสือกันค่ะนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าชั้นวางหนังสือส่วนใดเป็นความกว้าง ความยาว และความสูง นักเรียนจะเห็นว่าชั้นวางหนังสือนี้มีลักษณะคล้ายกับรูปเลขาคณิตชนิดใดคะ เก่งมากเลยค่ะ คล้ายกับรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วเรามาดูกันค่ะว่าด้านไหนเป็นความสูง จากพื้นขึ้นมาถึงตรงนี้จะเรียกด้านนี้ว่าความสูง เมื่อเรามาดูด้านบน จะเห็นว่าคล้ายกับรูปเลขาคณิตชนิดใดคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ด้านที่ยาวกว่าเรียกว่าด้านยาว และความยาวของด้านยาวเรียกว่าความยาวค่ะ และเรียกด้านนี้ว่าด้านกว้าง ความยาวของด้านกว้างเรียกว่าความกว้างค่ะ
แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าความกว้าง ความยาว และความสูงของชั้นวางหนังสือนี้เท่ากับเท่าไหร่ มีใครพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะวัดความยาวกัน ถ้าคุณครูใช้ไม้บรรทัดวัดความสูง นักเรียนจะเห็นว่าความสูงของชั้นวางหนังสือนี้ ยาวมากกว่าไม้บรรทัด คุณครูจะใช้ไม้เมตรในการวัดความยาว เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าไม้เมตรมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ไม้เมตรเป็นเครื่องวัดความยาวชนิดหนึ่งทำด้วยไม้ หรือบางอัน ทำด้วยพลาสติกหรือเหล็ก ดังตัวอย่างที่นักเรียนเห็นดังนี้ค่ะ ไม้เมตรมีขีดแสดงความยาวแบ่งเป็นช่อง ช่องละเท่าๆกัน แต่ละช่องยาว1เซนติเมตร โดยมีขีดแสดงความยาวเป็นเซนติเมตร เริ่มตั้งแต่0เซนติเมตร1เซนติเมตร2เซนติเมตร3เซนติเมตร100เซนติเมตร ไม้เมตรนี้วัดความยาวได้สูงสุด100เซนติเมตร เรามาดูไม้เมตรอีกแบบหนึ่งที่ทำด้วยเหล็กกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าไม้เมตรบอกความยาว2หน่วย ในด้านล่างจะบอกความยาวเป็นนิ้ว และในด้านบนจะบอกความยาวเป็นเซนติเมตร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3 เราจะบอกความยาวเป็นเซนติเมตร และนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าขีดแสดงความยาวเป็นเซนติเมตรนั้นแบ่งเป็นช่อง ช่องละเท่าๆกัน แต่ละช่องยาว1เซนติเมตร แต่ไม้เมตรนี้จะมีขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงปลายขอบพอดี ดังนั้นขีดแสดงความยาวของไม้เมตรจะเริ่มตั้งแต่0เซนติเมตร1เซนติเมตร2เซนติเมตร3เซนติเมตร80เซนติเมตร90เซนติเมตร100เซนติเมตรนักเรียนจะเห็นว่าตรงความยาว100เซนติเมตรจะมีตัวเลขบอกความยาว 1m หรือ 1 เมตร ดังนั้นไม้เมตรวัดความยาวได้สูงสุด100เซนติเมตรหรือ 1 เมตร เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าชั้นวางหนังสือของคุณครูนั้นมีความกว้างความยาวและความสูงเท่ากับเท่าไหร่โดยคุณครูจะใช้ไม้เมตรในการวัดความกว้างความสูงและความยาวนะคะเรามาเริ่มจากการวัดความสูงกันค่ะมาดูกันค่ะ เมื่อวัดความสูงด้วยไม้เมตรที่ทำจากไม้จะพบว่าขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรไม่ได้เริ่มจากปลายขอบดังนั้นจะทำให้ไม่ได้ความสูงจริงของชั้นวางหนังสือคุณครูจะใช้การวัดความสูงของชั้นวางหนังสือด้วยไม้เมตรที่ทำจากเหล็กนะคะโดยคุณครูจะเริ่มวางไม้เมตรที่มีขอบแสดงขีดความยาว0เซนติเมตรลงบนพื้น แนบไม้เมตรกับความสูงแล้วมาดูอีกด้านหนึ่งพร้อมกันนะคะว่าชั้นวางหนังสือนี้สูงเท่ากับเท่าใดคะ เราจะได้ว่าชั้นวางหนังสือสูง85เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาวัดความกว้างของชั้นวางหนังสือกันนะคะ โดยคุณครูจะให้ด้านนี้เป็นจุดเริ่มต้นวางไม้เมตรที่ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงกับจุดเริ่มต้นแล้วมาดูกันค่ะว่าอีกด้านหนึ่งขีดแสดงความยาวเท่ากับเท่าใดคะ เราจะได้ว่าชั้นวางหนังสือมีความกว้างเท่ากับ35เซนติเมตรต่อไปเรามาวัดความยาวของชั้นวางหนังสือกันค่ะโดยคุณครูจะให้ด้านนี้เป็นจุดเริ่มต้น วางไม้เมตร ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงกับจุดเริ่มต้นพอดีมาดูความยาวอีกด้านหนึ่งเราจะได้ว่าขีดแสดงความยาวนั้นตรงกับ65เซนติเมตรจะได้ว่าชั้นวางหนังสือมีความยาวเท่ากับ65เซนติเมตรค่ะดังนั้นชั้นวางหนังสือของคุณครูมีความสูงเท่ากับ85เซนติเมตรมีความกว้างเท่ากับ35เซนติเมตรและมีความยาวเท่ากับ65เซนติเมตรค่ะ คุณครูอยากรู้อีกจังเลยค่ะว่าชั้นวางหนังสือของครูอีกชั้นหนึ่งนั้นมีความกว้างความยาวและความสูงเท่ากับเท่าไหร่โดยในครั้งนี้คุณครูจะใช้ไม้เมตรที่ทำด้วยไม้ในการวัดความกว้างความยาวและความสูงของชั้นวางหนังสือค่ะนักเรียนมาวัดชั้นวางหนังสือไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะโดยคุณครูจะให้ด้านนี้เป็นจุดเริ่มต้น ใช้ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรให้ตรงกับจุดเริ่มต้น และดูความยาวอีกด้านหนึ่งจะได้ความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรซึ่งยังไม่ใช่ความยาวจริงของชั้นวางหนังสือ คุณครูจะทำสัญลักษณ์เพื่อวัดความยาวต่อ และวัดความยาวต่อ โดยให้ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงกับสัญลักษณ์ที่ครูทำไว้ แล้วเรามาดูความยาวอีกด้านหนึ่งว่าขีดแสดงความยาวเท่ากับเท่าใดค่ะ จะได้ความยาวเท่ากับเท่าใดคะ 20 เซนติเมตร ดังนั้นชั้นวางหนังสือนี้มีความยาวเท่ากับ1เมตร20เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาวัดความกว้างของชั้นวางหนังสือนี้พร้อมกันนะคะ เช่นกันค่ะ โดยตรงนี้คุณครูจะให้ด้านนี้เป็นจุดเริ่มต้น โดยคุณครูจะวางขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรให้ตรงกับจุดเริ่มต้น และจะดูความยาวอีกด้านหนึ่งว่าตรงกับขีดแสดงความยาวเท่ากับเท่าใด เราจะได้ขีดแสดงความยาว30เซนติเมตร
ดังนั้นชั้นวางหนังสือของคุณครูมีความกว้างเท่ากับ 30 เซ็นติเมตร
ต่อไปเรามาวัดความสูงพร้อมกันนะคะ คุณครูวางไม้เมตรโดยให้ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงกับปลายขอบด้านหนึ่ง เรามาดูความยาวอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้ความยาวเท่ากับ1เมตร ซึ่งไม่ใช่ความยาวจริง คุณครูทำสัญลักษณ์แสดงความยาว1เมตร จากนั้นวัดต่อโดยให้ขีดแสดงความยาว0เซนติเมตรตรงกับ ขีดแสดงความยาว1เมตร แล้วเรามาดูความยาวอีกด้านหนึ่งพร้อมกันนะคะ จะได้ความยาวเท่ากับ79เซนติเมตร ดังนั้นชั้นวางหนังสือของคุณครูมีความสูงเท่ากับ1เมตร79เซนติเมตรค่ะ นอกจากเราจะใช้ไม้เมตรในการวัดความสูงของชั้นวางหนังสือแล้ว มีเครื่องวัดความยาวชนิดใดบ้างคะที่ใช้วัดความสูงของชั้นหนังสือได้อีก เก่งมากเลยค่ะ เราจะใช้ตลับเมตรในการวัดความสูงของชั้นวางหนังสือ ซึ่งตลับเมตรจะมีลักษณะดังนี้ค่ะ และมีแถบแสดงความยาวดังนี้ค่ะ ตรงด้านปลายจะมีตะขอ ซึ่งตรงปลายตะขอจะมีขีดแสดงความยาวตรงกับ0เซนติเมตร นักเรียนจะเห็นว่าแถบแสดงความยาวจะบอกหน่วยความยาว2หน่วย ในด้านบนจะบอกความยาวเป็นหน่วยนิ้ว และในด้านล่างจะบอกความยาวเป็นหน่วยเซนติเมตร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะบอกความยาวเป็นเซนติเมตรกันค่ะ และนักเรียนจะเห็นว่า ในแต่ละช่องจะแบ่งเป็นช่องช่องละเท่าๆกัน มีความยาว 1 เซนติเมตร โดยเริ่มตั้งแต่ปลายตะขอ 0 เซนติเมตร 1 เซนติเมตร 2 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร นักเรียนสังเกตเห็นว่าหลัง 10 เซนติเมตรจะเป็นตัวเลขแสดง 1 ให้นักเรียนอ่านต่อไปว่า 11 เซนติเมตร 12 เซนติเมตร แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราจะอ่านความยาวบนตลับเมตรได้อย่างไร ถ้าคุณครูวัดความยาวได้ ตรงนี้นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า มีความยาวเท่ากับเท่าใด เก่งมากเลยค่ะ เราจะได้ความยาวเท่ากับ 46 เซนติเมตรค่ะ
เนื่องจากอยู่ถัดจากขีดบอกความยาว 40 เซ็นติเมตร เป็น 41 42 43 44 45 46 จะได้ 46 เซนติเมตรค่ะ
นอกจากนี้ตลับเมตรจะบอกความยาวสูงสุดไว้ตรงด้านหน้าของตลับเมตรดังนี้ค่ะ เราจะได้ว่าตลับเมตรนี้วัดความยาวสูงสุดได้ 5 เมตรค่ะ ต่อไปเรามาวัดความสูงของชั้นวางหนังสือด้วยตลับเมตรพร้อมกันนะคะ โดยคุณครูจะดึงแถบความยาว เอาตะขอเกี่ยวไว้กับด้านบน แล้วดึงแถบวัดความยาวลงมา จะได้ความสูงเท่ากับเท่าใดเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ 179 ดังนั้นเราจะได้ความสูงของชั้นวางหนังสือ 179 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 79 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ได้รู้แล้วว่าชั้นวางหนังสือของคุณครูนั้นมีความกว้าง ความยาว และความสูงเท่ากับเท่าใด และคุณครูจะนำชั้นหนังสือไปวางส่วนไหนของห้อง ก่อนอื่นเลยคุณครูขอวัดความยาวของห้องของคุณครูก่อนนะคะ นักเรียนมาวัดความยาวไปพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ โดยคุณครูจะวัดความยาวโดยใช้ตลับเมตรนะคะ วางปลายตะขอให้ตรงกับจุดเริ่มต้น ดึงแถบความยาว จากจุดเริ่มต้นมาถึงความยาวสูงสุดของตลับเมตรได้ 500 เซนติเมตรค่ะ คุณครูจะทำสัญลักษณ์เพื่อทำการวัดต่อนะคะ โดยนำปลายตะขอวางไว้ตรงกับ ความยาวที่ตรงกับ 500 เซนติเมตรหรือ 5 เมตร นักเรียนจะเห็นว่าจะได้ความยาวเท่ากับ 100 เซนติเมตร รวมกับความยาวก่อนหน้า 500 เซนติเมตร เท่ากับ 600 เซนติเมตร หรือกี่เมตรคะ เก่งมากเลยค่ะ จะได้ความยาว 6 เมตร นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ มาถึงตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนสามารถบอกความยาวของสิ่งต่างๆ เป็นเมตรและเซนติเมตรกันได้แล้ว ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนบอกความยาวของสิ่งต่างๆ เป็นเมตรและเซนติเมตร พร้อมกับเขียนคำตอบลงในสมุด นักเรียนลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เขียนบอกความยาวกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนเขียนนั้นจะตรงกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะ ไปดูกันค่ะ
จอโทรทัศน์มีด้านนี้เป็นด้านกว้าง จอโทรทัศน์กว้าง 110 เซนติเมตร จากความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 1 เมตร จะได้จอโทรทัศน์กว้าง 1 เมตร 10 เซนติเมตร และมีด้านนี้เป็นด้านยาว วัดและบอกความยาวได้ จอโทรทัศน์ยาว 183 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 83 เซนติเมตรค่ะ ตู้เสื้อผ้ามีด้านนี้เป็นด้านกว้าง วัดและบอกความกว้างได้ ตู้เสื้อผ้ากว้าง 120 เซนติเมตร จากความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 1 เมตร จะได้ตู้เสื้อผ้ากว้าง 1 เมตร 20 เซนติเมตร และมีด้านนี้เป็นส่วนสูง วัดและบอกความสูงได้ ตู้เสื้อผ้าสูง 180 เซนติเมตร หรือ 1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ โต๊ะปิงปองมีด้านนี้เป็นด้านกว้าง วัดและบอกความกว้างโดยอ่านความยาวที่ด้านนี้เป็นความยาวเริ่มต้น จะได้ความกว้าง 153 เซนติเมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร กับ 53 เซนติเมตร จากความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 1 เมตร จะได้โต๊ะปิงปองกว้าง 1 เมตร 53 เซนติเมตร และมีด้านนี้เป็นด้านยาว วัดและบอกความยาวได้ โต๊ะปิงปองยาว 274 เซนติเมตร หรือ 2 เมตร 74 เซนติเมตร
นักเรียนได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนก็ได้รู้จักกับความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตรกันแล้วนะคะ นอกจากการบอกความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร นักเรียนคิดว่าเราสามารถบอกความยาวโดยใช้หน่วยความยาวใดได้อีกบ้างคะ ในที่นี้มีนักเรียนคนใดเคยไปเดินหรือวิ่งออกกำลังกายบ้างไหมคะ แล้วเดินหรือวิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่กันบ้างคะ
ระยะทาง 2 กิโลเมตรครับ
ระยะทาง 1 กิโลเมตรค่ะ
แล้วนักเรียนคิดว่าระยะทาง 1 กิโลเมตร หรือ 2 กิโลเมตรนั้นใกล้หรือไกลแค่ไหนกันคะ ในคลิปนี้คุณครูจะพานักเรียนไปดูกันค่ะว่าระยะทาง 1 กิโลเมตร และระยะทาง 2 กิโลเมตรนั้นเป็นระยะทางที่ใกล้หรือไกลแค่ไหนกันค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปวิ่งที่สวนลุมพินีกันค่ะ เพื่อดูระยะทางที่สวนลุมพินีค่ะ สวนลุมพินีเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะ เรามาดูระยะทางในสวนลุมพินีกันค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นภาพแผนที่แสดงบริเวณทั้งหมดของสวนลุมพินีค่ะ โดยคุณครูจะให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เรามาดูระยะทางในสวนลุมพินีกันค่ะ
จากจุดเริ่มต้นนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้จะเป็นระยะทาง 100 เมตร วิ่งต่อไปค่ะ เป็นระยะทาง 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตร 600 เมตร 700 เมตร 800 เมตร 900 เมตร อีก 100 เมตร เป็นระยะทาง 1,000 เมตร ระยะทาง 1,000 เมตร เท่ากับระยะทาง 1 กิโลเมตร เป็นระยะทางที่แก้วตาวิ่งได้ค่ะ ถ้าวิ่งต่อไปเรื่อยๆ เป็นระยะทาง 1,100 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 100 เมตร 1,900 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 900 เมตร อีก 100 เมตร เป็นระยะทาง 2,000 เมตร เท่ากับกี่กิโลเมตรคะ 2 กิโลเมตร นี่เป็นระยะทางที่ต้นกล้าวิ่งได้ค่ะ คุณครูจะชวนนักเรียนวิ่งต่อไปอีกจนครบ1รอบ มาดูกันค่ะว่าระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ วิ่งต่อไปอีกเป็นระยะทาง 2,100 เมตร เท่ากับ 2 กิโลเมตร 100 เมตร ครบ1รอบจะเป็นระยะทาง 2,500 เมตร เท่ากับกี่กิโลเมตร กี่เมตรคะ เก่งมากเลยค่ะ 2 กิโลเมตร 500 เมตรค่ะ
จากระยะทางในข้างต้นเราจะได้ว่าระยะทาง 1,000 เมตร เท่ากับระยะทาง 1 กิโลเมตร โดยกิโลเมตรเราจะใช้อักษรย่อกอไก่มอม้าจุด ในภาษาอังกฤษจะใช้อักษรย่อ K M และเมตรใช้อักษรย่อมอม้าจุด ในภาษาอังกฤษใช้อักษรย่อตัว M เพียงตัวเดียวค่ะ ต่อไปเรามาบอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรจากภาพกันค่ะ โดยตรงนี้คุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามจากภาพ และเขียนคำตอบลงในสมุด โดยรูปภาพนี้มีคำถามทั้งหมด 3 ข้อ ในข้อที่ 1 ถามว่าเดินรอบสระน้ำ1รอบเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร กี่เมตร ในข้อนี้นักเรียนมาหาคำตอบไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในข้อ 1 จากภาพบอกระยะทางเท่ากับเท่าไหร่บ้างคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีระยะทาง 1 กิโลเมตร 2 กิโลเมตร จากจุดเริ่มต้นไปยังระยะทาง 1 กิโลเมตร มีขีดแสดงระยะทางเป็นช่องกี่ช่องคะ เรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทั้งหมด 10 ช่อง จะได้ระยะทาง 1 กิโลเมตร มีทั้งหมด 10 ช่อง ช่องละเท่าๆกัน เราทราบความสัมพันธ์ของความยาว 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร ดังนั้นเราจะได้ว่าแต่ละช่องมีระยะทางเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ระยะทาง 100 เมตร
ดังนั้นเดินรอบสระน้ำ1รอบ เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร กี่เมตร ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุด เมื่อเขียนคำตอบเสร็จแล้ว ให้นักเรียนลงมือทำในข้อ 2 และข้อ 3 เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนได้นั้นจะตรงกันกับคำตอบของคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเขียนคำตอบกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยของคำตอบแต่ละข้อพร้อมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในข้อ 1 เดินรอบสระน้ำ1รอบ ได้ระยะทางกี่กิโลเมตร กี่เมตรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้ระยะทาง 2 กิโลเมตร 500 เมตร ข้อ 2 ร้านค้าอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทางเท่าไหร่ ซึ่งนักเรียนทราบแล้วว่าแต่ละช่องมีระยะทางเท่ากับ 100 เมตร จากจุดเริ่มต้นไปถึงร้านค้าผ่านระยะทาง 1 กิโลเมตร จากนั้นนับระยะทางต่อเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร 100 เมตร 1 กิโลเมตร 200 เมตร 1 กิโลเมตร 300 เมตร 1 กิโลเมตร 400 เมตร ดังนั้นร้านค้าอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร 400 เมตรค่ะ ข้อ 3 เรือปั่นอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทางเท่าไหร่ ซึ่งนักเรียนทราบแล้วว่าแต่ละช่องมีระยะทางเท่ากับ 100 เมตร นับระยะทางได้ดังนี้ค่ะ 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตร 600 เมตร 700 เมตร ดังนั้นเรือปั่นอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทาง 700 เมตรค่ะ
นอกจากระยะทางในสวนสาธารณะแล้ว มีระยะทางใดอีกบ้างคะ ที่บอกความยาวของระยะทางเป็นเมตร หรือเป็นกิโลเมตรคะ มีใครพอจะนึกออกบ้างไหมคะ แล้วระยะทางจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกันค่ะ ถ้าคุณครูเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกไปยังจังหวัดเชียงรายนั้น เป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่คะ มีเส้นทางจากจังหวัดพิษณุโลกไปจังหวัดเชียงรายกี่เส้นทางคะ เส้นทางที่ 1 เส้นทางที่ 2 และเส้นทางที่ 3 มีทั้งหมด 3 เส้นทางค่ะ จากที่คุณครูค้นหาเส้นทางใน Google Map นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าในแต่ละเส้นทางนั้นมีระยะทางเท่ากับเท่าไหร่บ้างคะ เส้นทางที่ 1 เป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาที มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ระยะทาง 416 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมง 47 นาทีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ใบบัว แล้วเส้นทางที่ 2 ล่ะคะ เป็นระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ ใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาทีคะ คุณเชิญเลยค่ะ
ระยะทาง 472 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 7 ชั่วโมง 11 นาทีครับ
เก่งมากเลยค่ะคุณ แล้วเส้นทางที่ 3 ล่ะคะ ใช้ระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ และใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาทีคะ
ระยะทาง 494 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 7 ชั่วโมง 12 นาทีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ออมสิน จากทั้ง 3 เส้นทาง ถ้านักเรียนขับรถจากจังหวัดพิษณุโลกไปยังจังหวัดเชียงราย นักเรียนจะเลือกเส้นทางใด เพราะเหตุใด มีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างไหมคะ แก้วตาเชิญเลยค่ะ
เส้นทางที่ 1 ค่ะ เพราะระยะทางน้อยกว่า และใช้เวลาในการเดินทางน้อยกว่าเส้นทางที่ 2 และเส้นทางที่ 3 ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แก้วตา แล้วนักเรียนล่ะคะ เลือกเส้นทางเดียวกับแก้วตาไหมคะ ในการเลือกเส้นทางนั้นในความเป็นจริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคน ถ้าใครต้องการประหยัดเวลาในการเดินทางอาจจะเลือกเส้นทางเดียวกับแก้วตาก็ได้ หรือบางคนอาจจะเลือกเส้นทางอื่นก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนได้เหมือนกันค่ะ จากข้างต้นนักเรียนจะเห็นว่าการบอกความยาวของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตร การบอกระยะทางอาจบอกเป็นกิโลเมตร เป็นเมตร หรือเป็นกิโลเมตรและเมตร ซึ่งความยาว 1,000 เมตร เท่ากับความยาว 1 กิโลเมตร สำหรับเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถฝึกฝนเพิ่มเติมโดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ